เกียร์ออโต้ขับง่าย ประตูสไลด์ สอง ฝั่งซ้ายขวาขึ้นลงสะดวกสบาย เครื่องยนต์ดีเซลทนทาน สองพันห้าร้อย cc เทอร์โบ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวอเนกประสงค์ สิบเอ็ด ที่นั่งเอาไว้ใช้ จัด HYUNDAI H-1 คันนี้ไปได้เลย สีบรอนซ์เงินดูแลง่าย มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนโคมไฟ multi-reflector ใหญ่ๆ สว่างไสวในการเดินทาง กระจังหน้าแนวนอนแบบนี้บ่งบอกถึงความเป็นฮุนไดใครที่กำลังตามหาจัดคันนี้ไปได้เลย รถสวยเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุ ใครอยากได้ความประหยัด สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น จัด HYUNDAI H-1 ปี สิบสอง คันนี้ไปได้เลย ระบบความปลอดภัยดิสเบรกสี่ล้อ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด หล่อๆ HYUNDAI H-1 เป็นเครื่องยนต์ขับหลังใครที่ต้องการรถเอาไว้ขึ้นเขาเดินทางจัดไปได้เลย พวงมาลัย Power Multi Function เกียร์ออโต้ ห้า สปีดขับง่ายๆ วิทยุแท้เดิมจากโรงงานมีกล้องถอยหลังมาให้ แอร์สามารถปรับตามการใช้งานและส่งถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังได้แบบสบายๆ สะดวกสบายในการถอยจอดมาพร้อมกับกล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์ด้านล่างอีก สี่ จุดสำหรับการเตือนการถอย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ เก้าใบเทาตลอดอายุสัญญา รถมือสองที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีผ่านการตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดกับ HYUNDAI H-1 คันนี้ได้ เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ใครที่สนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาที่ที่หน้าร้านแล้วพบกันนะคะ